โอเคทุกคนมีคนเปลี่ยน skin อีกแล้ว
เอ้า
ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็รอบนี้เราจะไม่เปลี่ยนอีกแล้วไง
ไหนดูหน่อยใช้ skin แบบไหน
skin เนี้ยมันเป็น skin แบบมีลาย creeper อยู่ข้างหลังด้วยเป็นไง
อุ้ย เออได้อยู่ได้อยู่
เป็นไงเป็นไงดูท่าเต้นเปล่าอันนี้คือปอเล่นบนเพย์4นะเอ้ยเล่นบนเพย์4นะแต่เป็นจอย Xbox
เป็นจอยเพย์สี่นั่นแหละเปล่าเดี๋ยวไม่รู้ว่านั่นมันเป็น aungpao ถึงเรียกว่า Xbox ทำไม
เอ้า
ในวันนี้เราก็จะมาเล่นซ่อนแอบ
ก็มัน
EP 2 ไม่ตามสีขออภัยขอโทษทีเราไม่ได้ทำตามสีไม่ได้จริงๆไม่พอเราจะโหลด map จากที่ไหน ก็โหลดไม่ได้เลยบางทีเข้าเกมไม่ได้ บางทีโหลดมาเข้าเกมไม่ได้ บางทีโหลดมาแบบไม่โหลด บางทีโหลดมาเกมเด้งเกมหลุดก็มี เราก็เลยใช้ map เอา seed เนี่ยหมู่บ้าน NPC ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ไม่ซ้ำกับใครเลย แต่ละที่เนี่ย ดูไม่เห็นมีหมู่บ้านไหนแบบบ้านหลังไหนที่ซ้ำกับของใครเลย ก็คือเราโหลดมาจากด้านล่าง ใช้ Scavenger โหลด
โอปอทำได้ยัง เฮ้ยพี่นายมาเล็บยังก่อน
นี่ไง โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นซ่อนแอบ EP 2 กัน EP แรกเราทำในบ้านต้นไม้
แค่สองคนเหรอ
3 คนเดี๋ยวรออุปอมาก่อน ก็คือเดี๋ยวใครอยากดูนะว่าใครอยากรู้ว่าใครเป็นอย่างเงี้ย สามารถกดเข้าไปเนี่ย <coughs> ใต้คลิปเราจะเขียนไว้ว่าอันไหนตรงไหนอันไหนตอนไหนอันไหนตอนไหนเงี้ยเราจะเขียนไว้ ทุกคนสามารถไปดูได้ หรือว่าขอร้องดูฉากของที่พี่เดเป็นเถอะไม่นั้นแล้วก็เขาจะเสียใจมากเพราะว่าเขาอุตส่าห์ได้เป็น ที่จริงก็ไม่อยากเป็นนั่นแหละ
ไม่อะ
เพราะว่าเป็นแล้วมันที่ซ่อนมันเยอะไงมันกว้างใหญ่มาก เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนเป็น adventurer ไม่มีสิทธิ์วางหรือขุดบล็อก
ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องขุดทำไมต้องวางอะเปา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เปิดคลิปอยู่ปะเนี่ย
เรานี่ที่ซ่อนมันกว้างไม่พอหรอเปาพี่จะถามจริง
อันนี้เปิดคลิปอยู่ปะ
เดี๋ยวแค่เปิดคลิปอยู่
อ๋อ
aungpao โอปอเข้ามาได้แล้ว
เฮ้ยฟาร์มแล้วปอขอสร้างฟาร์มเพิ่มก่อน
โอเค
เพราะไม่งั้น
จะเตรียมที่ซ่อนใช่ไหม
ฮะ ไม่ใช่ปอคิดว่ามันเล็กน้อยเกินไปมันไม่ค่อยสวยเลยอะ
<coughs> มันกว้างนะพี่จะว่ามันก็
ไม่มันไม่สวย
พอจะกว้างอยู่ที่จะ
ปอไม่ชอบอะไรที่มันแบบไม่สวยอะเห็น
โอเคทุกคนเราจะตัดคลิปไปตอนที่โอปอจะมานะ ในน้ำก็ซ่อนได้นะแต่เราจะไม่ให้น้ำยากันน้ำน้ำยาหายใจใต้น้ำหรือ night vision อะไรเราไม่ให้ เราจะให้ไปแค่ดาบซึ่งคนซ่อนจะกับคนหาจะมีคนละอันคนซ่อนจะไม่มีสิทธิ์ตีคนหาและคนหาจะมีสิทธิ์ตีคนซ่อนแต่ถ้าคนหาตกโลกไม่เป็นไรเกิดใหม่แต่ถ้าคนซ่อนตกโลกคือแพ้เพราะว่าซ่อนไม่ดีเองแต่ว่า สมมติตรงเนี้ย ตรงนี้ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ตรงนี้มันตรงไหนเนี่ย โอ้เดี๋ยวหาก่อน หาที่ดักก่อนหาที่ดัก โอเค ตรงนี้ใช่ไหมที่มันดักอ่ะเออใช่ตรงนี้ ถ้าหมอถ้าตกมาตรงนี้แล้ว ถ้าคนซ่อนตกมาตรงนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้ตลอดจนกว่าจะคนหาจะมา หาจะเจอ
ฟาร์มด้วยนะ
aungpao ใครหนูย้ายเติมแต่ไม่เป็นไรเติมไปเถอะ เดี๋ยวตัวเองซ่อนที่ไหนเขาก็รู้เองแหละ หรือว่ามันเป็นของตกแต่ง โอเค ทุกคนเราก็เสียเวลามาเยอะแล้วเดี๋ยวรอตอนที่โอปอเล่นเสร็จแล้วก็มาเลย เดี๋ยวขอ stop คลิปก่อนนะ save ตีสักครั้งก่อน
อีกไม่กี่อันเลย
โอเค aungpao ได้สร้างโอ้โหบ้านฟางหรือว่ากองฟางเนี่ยเปา
ไม่ใช่มันคือบ้าน
ที่เอาไว้หลบหลบซ่อน
ไม่ใช่ เออใช่แหละ แล้วก็เอาไว้แบบปลากลัวอะไรพวกนี้
ๆทุกคนมีคนมาแล้วโอปอสวัสดีทุกคนหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโอปอเอง
โอเค มาทุกคนไป save เตียง
save แล้ว
save อีก
save แล้ว
save อีก
save แล้ว
มันก็รู้อยู่ว่าเตียงแบบนี้มัน บางทีเตียงก็ขี้ลืมนะแบบไปเกิดตรงนู้นบ้างเกิดตรงนี้บ้าง หนูกดเตียงใครเอาปอ โอเคน้องกดเตียงน้องนั่นแหละ
มีของซ่อนอยู่
โอเคทุกคนมารวมตรงนี้ ใครเป็น
ฮะ
ใครเป็น ทุกคนเราขอไม่ใส่ชุดสีนะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์แล้ว
พี่เดีย
อะไร
อยากจะบอกว่ามีของซ่อนอยู่
ที่ไหน
แต่ว่าก็มีกุญแจของนั้นคือกุญแจสำคัญ
กุญแจในการเปิดห้องฟาง
ไม่มี
ทุกคนมันนี่หน่อยเร็วๆ
ในการเปิดห้องฟางไม่มี
aungpao มาตรงนี้หน่อยเขาจะเริ่มนับแล้วเนี่ย
โอเค
โอเค พี่จะเป็นคนแรก ทุกคน คนซ่อนไม่มีสิทธิ์ตีคนหาแม้แต่ครั้งเดียว ไม่งั้นแล้วก็ถือว่าหาเจอ ไม่ว่าจะแอบตีก็ตาม
เอาไว้เว้า
โอเค จะเริ่มนับแล้วนะ จะนับ60วิ ให้ทุกคนไปซ่อน โอเค ทุกคนเราจะเริ่มนับแล้ว อันนี้คือรอบแรกนะ อัดไว้5 นาทีกว่า
ไปแอบที่ฟาง
โอเค ทุกคนตอนนี้เราจะนับกำลังจะนับอยู่เราก็ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ใครเสียเวลาข้ามไปก่อนได้เลยนะ ข้ามไปเรื่อยๆอ่ะ
กอเขาไม่ได้เรียกว่าข้ามเขาเรียกว่ากอ เฮ้ยสอนภาษาอังกฤษให้เด็กฟังบ้างดิเขาเรียกว่ากรอ
เขาเรียกว่า skip
ทุกคน
โอเค คนหาตกโลกไม่เป็นไรนะ เพราะว่าบางทีอ่ะแบบถ้าหมอเราไปเจอจุดดักอย่างเช่นเจอหลุมอะที่แบบไม่สามารถขึ้นมาได้แล้วอันนี้ก็ตกโลกไปได้ เพราะคนหายมีสิทธิ์หาต่อ แต่คนซ่อนต้องซ่อนที่นั่นเลย ไม่มีสิทธิ์ตกโลก โอเค aungpao เสร็จยัง
เออเสร็จแล้ว
โอเค ทุกคนเราเริ่มหาแล้ว มาใครมันอยู่ตรงไหน เขารู้หมด ห้องฟาง เหมือนจะมีคน ทุกคนอันนี้พี่เดียหานะ aungpao โอปอเขา
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตก
เอ้ยเอาปลารีบกดย่อ
โอปอกดย่อก่อน โชคดีหน่อยยังไม่เห็นชื่อ
โอปากดย่อสิ
กดย่อยัง
กดย่อสิ
กดไอ้ตรงนี้โอปอ
กดแล้ว
กดเอ้าแล้วตอนนี้มันหายกดยังโอเคกดอยู่ใช่ไหม aungpao
อะไร
โอ๊ย ไม่เป็นไรตกโลกเอาถ้าขึ้นไม่ได้นั่นไงขึ้นไม่ได้จริงด้วย ตรงนี้เป็นน้ำไหมไม่ได้เป็นน้ำตกโลก มาทุกคน โอเค
ห้องฟางมีอะไรอยู่ด้วยนะปอบอกแค่นี้แหละ
มีท็อต โอ้ยทุกคนมีคนไม่กดย่อ
นี่ดีอะไร
โอปอ
กดแล้ว
โอปออยู่ในน้ำ โอ้ทุกคนอยู่ในน้ำไม่ได้อยู่ในน้ำไม่ได้เอามาเลยลืมไป อยู่บนบกเขาโอปออย่าอยู่ในน้ำ ทุกคนมันเห็นชื่อกันแล้วว่าโอปอ โอเคเราย้ายมาอีกเกาะหนึ่ง กดย่อโอเคกดไว้ตลอดนะห้ามปล่อย ถ้ารู้ว่าปล่อยแล้วก็เขาจะหันหน้ามองรอบๆทันที
โอ้คนนี้
ทุกคนเราจะเริ่มไปหาในถ้ำก่อนนะเหมือนจะมีคนอยู่ในถ้ำ
ไม่มีใครเห็นกันเลยนะ
ใครมันอยู่ในถ้ำมะเนี่ย ไม่มี โอ้ย พี่เราว่าอยู่ในบ้านกันได้แต่เดี๋ยวเริ่มเปิดประตูหาไปทีละห้องเลย ห้องนี้มันมีประตูเปิด มันมีพิลึก ทุกคนเมื่อกี้มันเห็นชื่อใครอะ เอ้ย
พี่ได้แอบดูของเราปะเนี่ย
มันไม่บอก โอเคมันไม่บอกว่าเป็นไอเนี่ยไม่เป็นไรทุกคนไม่เห็นหรอก โอเค เมื่อกี้ไม่เห็นชื่อเลยใครหายกดย่อ อย่านะอย่าทำเป็นอ่อนให้เขานะใครที่หายกดย่อนี่เขาไม่มี ไม่เขาไม่ได้อ่อนให้เหมือนตลอดแล้วนะ
ปรากฏตึกนี้ปรากฏกระโดด
จะกระโดดทำไม ทุกคนไม่ได้ว่าอยู่ในบ้านริมสุดน่ะมักจะมีคนหาเยอะสุด
อุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกนะ เกือบตก
มันอยู่ไหนกันนะเอ้ย อ๋อไม่ใช่ เมื่อกี้เหมือนลาย แถบบาร์โค้ดอะไรขาวๆ อยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยอย่าตกอย่าตกนะ
เฮ้ย ไม่มีทางโอเค โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ทุกคนถ้าเสียงเบาขออภัยนะตอนเนี้ย เอ้ยชื่อใคร เขาไม่อ่อนให้นะเปา ชื่อใคร
ก็ไปหาดิ
ห้ามขุดบล็อกนะเขาตัวเองเป็น adventurer ห้ามตีด้วยแต่ถ้ารู้ว่ามีใครตีเขาแล้วก็เขาปรับคนนั้นคนที่อยู่ใกล้ๆฟาวทันทีไม่ว่า ไม่มี
ใครตีอ่ะได้ครั้งเดียวอ่ะ ถือว่าให้อภัยได้แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ เออใช่แล้วไม่ได้ตั้งใจใกล้อภัยทุกคนผ่านมา3
ถือว่าให้อภัย
นาทีแล้วยังหาถ้าเวลาพี่ได้ถึง10 นาทีเมื่อไหร่พี่ได้ยังหาใครไม่เจอพี่ได้จะโดนปรับฟาว ทุกคน โอเคตอนนี้อุ๊ย ตรงนี้มีใครปะ เข็มไม่กล้าลงไปกลัว ตกโลกเลยแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจขึ้น ขี้เกียจข้ามฝั่ง โอเคจะเริ่มหาไปทีละบ้านแล้วนะตอนเนี้ย บ้านฟางเราไม่หาหรอก ไม่มี โอเคเราจะเริ่มหาบ้านที่แบบเล็กๆก่อนแล้วกัน โอเคมีคอกวัวปะเนี่ยอยากรู้ใครมาซ่อนในคอกวัวก็ถือว่าเก่งมากเพราะ อุ๊ยมีเลื่อย ใครเปิดเสียงไดีเสียงอยู่ โอเค
อ่ะ พี่เดีย
<laughs> อะไร
มายอมลุกนั่งให้ประมาณ20 นาที 2 3 4 5 6 7 8 9 10 21
เพราะ ไม่ต้องเปล่า
พี่เดียมันกดเองอ่ะ มันชอบกดเองอ่ะ
กดอะไร
กดไม่โยกอ่ะ
บางทีมือเราก็ไม่โดนนะบางทีแบบปุ่มมันแบบ ไงมือเราอาจจะไม่ถนัดก็ได้บางทีอยากกดเดินเราเผลอไปกดตรงเนี้ยบางทีเรากดย่อเราอาจไปกดถอยหลัง
ไปหาอีปอกัน
อ๋อไม่ใช่รายชื่อเป็นเตียงสีขาวกลมกลืนไปในเตียงเนี่ย ซ่อนในบ้านปะเปาหรือว่าซ่อนในถ้ำ
ไม่บอก
ทุกคนเราจะ
แถมพี่ปอ
เฮ้ยทุกคนน้องฟ้ามันเปลี่ยนสีน้องฟ้า
แถมพี่ปอให้เรียบอกเลย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนั้นมันผ่านมานานแล้วโอปอมันผ่านมาหลายวันแล้วมันผ่านมาหลายคลิปแล้ว
อะไรนะ ทำไมอ่ะอะไรอ่ะ
ปอบอกว่าปอยังให้พี่เดียบอกเลยอย่าต่อคำอะไรนะเดี๋ยวโดนทะเลาะกันอีก
โอ้ปอ
เปล่า
เราเล่นเอามาเล่นกันไหมไอเดียเสร็จอะเอาปะ
นั่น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 
เฮ้ยชื่อใครอะ
ฮะ
ชื่อโอปอปะ
ไหนไหนไหน
ชื่อปอปอไปเล่น
เออชื่อโอปอชื่อโอปอ โอเคทุกคน aungpao เขาอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งได้แหละ aungpao ออกมาเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่ออกมาแล้วก็
ใจแห่งความดวงดี
เขาจะร้องไห้
เล่นจอยนี้แล้วมีความดวงดีเพิ่มขึ้น 10%
aungpao อยู่ในนี้ปะเนี่ยอยู่ในร่องปะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆหาในร่องก่อน
ฮะ ปาไม่ให้
ไม่ต้องใบ
ไม่ต้องไม่เหรอ
โอเคทุกคนหมดเวลาแล้วโอ้ยทุกคน aungpao ออกมาเร็วๆ
อยู่นี่
ทุกคนมันหมดเวลาแล้วก่อนโอปอจะบอก อยู่ตรงไหนอะปาพาไปดูหน่อย
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไม่คือตอนแรกอะคือตอนแรกอะคือตอนนั้นอะพี่เดียมันไอเนี่ยแบบเฮ้ยพี่เดียตอนแรกพี่เดียแบบเฮ้ยใครอยู่ตรงนี้คือแบบตอนแรกอะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะกระโดดขึ้นมา
ตอน 7 นาทีไปนะ
แล้ว อีกสักแป๊บหนึ่งมันก็แบบเอ้ยทำไมไม่จับมันก็เลยลองหันหน้าไปดูว่าเฮ้ยเห็นแล้วหรือว่าไม่พูด มันก็ไม่เห็นมีใครโอ้
พี่เดียเดินผ่านกองฟางนี้ไปชัดๆเลยอ่ะ พี่เดียว่าถ้าเป่าไว้ว่าฟางพี่เดียว่าต้องหาฟางอย่างแน่นอนพี่เดียก็ดูว่าเป่าซ่อนในบ่อน้ำเพราะเห็นมันกดย่อหรือว่ากดหายย่อบ่อยๆอย่างเงี้ยก็นึกเพราะในน้ำมันย่อยากโอเคต่อไปใครหาโอปอ โอเคโอปอทุกคนไปรวมตัวกันที่เตียงเกิด
หนึ่งสองสาม
มา นับรอบโอปอมานี่ก่อนไปนับ
ไม่รับได้เลย
โอเคทุกคนอันนี้รอบโอปอ
เราให้นับช้าๆนะ
แล้วแต่ สอง
มันมีไอ้นี่อยู่ด้วยนะ
อะไร
ไอ้เนี่ย
ทุกคนโอปอเราจะซ่อนที่ที่มันแบบไม่ค่อยแบบโอปอเขาไม่กล้าลงถ้ำไงเพราะโอปอเป็นคนขี้กลัวเหมือนพี่เดียแต่ก่อนอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะซ่อน ตรงริมนั้น ซ่อนในบ้าน แล้วก็ไม่มี
เจ็ด
ต่อยเข้าปลากล้วยเก่งแล้วกัน
แป ด
โอเคเราจะซ่อนตรงนี้
เก้า
ซ่อนตรงนี้แหละที่ซ่อนทั้งเที่ยง
11 12 13 14 15 16 17
พอ aungpao พอ เสร็จยัง
คนเขาจะว่าเราไหมเนี่ยไม่อะไรดู
18 19 20 21 2 23
พี่จะมีการอ่อนให้โอปอนะ
25 26 27 28 29
หน้าเบาก็หล่อกันนะเนี่ย
30
หล่อใช้ได้เลยสกินก็หล่อ
31 32 33
พอแล้วค่ะโอปอทุกคนเขาเอากันแล้ว
คิปเปอร์
อ๋อ
aungpao เอายัง
ฮะ
เอายัง
เอาแล้ว
จริง
โอเคทุกคนเราเริ่มกันแล้ว
เฮ้ ตอนนี้เราก็ไปซ่อน
อุ้ย มีคนมามีคนมามีคนมา
เราให้ไปหา บ้านเล็กก่อนนะกันนะ
โอเคทุกคนเขาไปบ้านเล็กเขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเรา
บ้านเล็กใช่ไหม เราไปหาบ้านเล็กดีกว่า
ทุกคนเราซ่อนตรงนี้แหละ
อันนี้เหรอ
บ้านฟางอ่ะ
เดี๋ยว
จะมีประตูลับแล้วก็กุญแจด้วยนะกุญแจไม่ได้อยู่ที่บ้านฟางแต่บอกเลยว่ากุญแจหายากมากๆ
ไม่ มันต้องมีนะ
อ๋อโอเคทุกคนอุ้ยเขากำลังเดินมาฝั่งนี้เห็นรายชื่อโอปออยู่เห็นเป็นแถบๆขาวๆ โอเคทุกคนเราซ่อนใน
เห็นพี่ฟางอยู่นะเห็นพี่ฟางอยู่เมื่อกี้
อะอะไร พี่ไม่ได้อยู่ตรงฟางเลยนะ
โอเคทุกคนเราจะอ่อน ทำการอ่อนให้โอปอ
ไอ้
ทุกคน aungpao เขา
เฮ้ยขอโทษ แล้วเราจะออกยังไงเนี่ย
ทุกคน aungpao เขาติดไหนดูหน้าจอมาหน่อยโอเคทุกคนเปาเขาติดอยู่ในบ้านฟางแต่เราอาจจะไม่เห็นภาพนะ
มาเร็ว
ทุกคนมีคนก็โดนหาเจอแล้วเราก็ต้องห้ามอ่อนให้เด็ดขาด
เฮ้ย
ไม่งั้นแล้วก็เราจะกลายเป็นรายต่อไปที่ต้องโดนโอปอกิน
มาเร็วมาเร็ว
อปอมีบล็อกไหม
โอเคพี่จะไม่อ่อนให้แล้วนะพอรู้
พี่ทำไมต้องปรับเป็นเอเวนเจอร์ด้วยไม่ปรับได้ไหมอ่ะ
aungpao ป้องกันเดี๋ยวมันจะโกงเกินไปดิเปาที่ซ่อนมันก็เยอะอ่ะ
ไม่ปรับได้ไหมอ่ะ ไม่ปรับได้ไหม ไม่ปรับได้
คนเขาพูดคนเขาก็พูด
พี่ยังไม่ยอมคนอื่นเลยอ่ะ
ทำไมต้องขุดด้วยอ่ะไอ้ปรับเป็นซอยโวก็ได้แต่ห้ามทำอะไรมันเลยเถิดไปนะ
อือฮะ
อะติด เดี๋ยวติดมันไม่
ถ้ารู้ว่าใครทำอะไรโอ๊ยขอขุดยาตรงนี้ได้ไหมรำคาญไม่ทำอะไรดีกว่า
โอ้ขอโทษนะปัง
เห็นไหมเลยเถิด
โอเค
โอเคได้แล้ว
โอปอคนหาใช่ไหมอุ้ยมันเห็น เกือบตายเกือบตาย ทุกคนก็ไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเรา aungpao ห้ามบอกที่ซ่อนพี่เดียแล้วรู้ว่าบอกแล้วก็พี่จะมีค่าโทษ aungpao ไม่ทำคลิป1คลิปต่อ10วัน แต่ว่าอะไรอะ
สวัสดี
โอปอเรารีบหาพี่เราพี่อยู่ตรงนี้เนี่ย
เชา
พี่อยู่ตรงนี้เนี่ยพี่อยู่ตรงนี้อยู่ในซอกอะโอปอใบ้ให้ก็ได้อยู่ในซอก
สักวันหนึ่งเธอ เดี๋ยวนะ
ทุกคน aungpao ก็ชอบร้องเพลงพูดครั้งที่10
เดี๋ยว
ล้าน
อะไรอ่ะก็เป็นเพลงที่เราแต่งขึ้นมาเองป่ะ
ก็มาร้องในช่องตัวเองดิค่ะพี่แดงร้องในช่องตัวเอง
สักวันหนึ่ง
ตกก็เกิดใหม่ค่ะโอปอเพราะพี่
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
โอเคตรงนี้มันมีทางอยู่
ตอนเลยไปว่ากฎเขาบอกว่า ถ้าตีตายหมายความว่าหาเจอแสดงว่าอปอก็ยังหาพี่ไม่เจอเพราะอปอไม่ได้ตีพี่ตาย
aungpao แต่น้องหาเจอเปาแล้วที่พี่แดง
ถ้าอปอก็ต้องตีพี่ตาย อปออยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ aungpao นี่ก็แบบเพิ่มกฎอะไรมันยากขึ้นตลอดเลยเนี่ยพี่เดียไม่เข้าใจเปา พี่เดียไม่เข้าใจชีวิตความเป็นอยู่ของเปา
อ๋อ
โอเคโอปอ
โอเคมาตายแล้ว
เหลืออีก30 วิ
พี่เดียมาตกลงตาย
เร็วจังเลย
เดี๋ยวมาเร็วอ่ะพี่เดียขนาดตัวเองอ่ะพี่เดีย
อ่ะ โอเคให้เวลาผมพี่ได้เหลือ17 นาทีแล้วกันนะ
พี่เดียขี้โกงนะทุกคน
โอเคเราจะออกมา
ไอเดียเจ้าของช่องขี้โกง
โอเคทุกคนเราจะมีการทำการย้ายที่ซ่อนนิดๆหน่อยๆเหมือนว่ามันจะยากเกินไปสำหรับน้องเห็นพี่ไหมโอปอพี่อยู่ในนี้
โอปา จะตายนะ
อุ้ยไม่น่าเปิด
พี่เดียอยู่ไหนเนี่ย
เผา
อะไร
อยู่นี่ในบ้านในบ้านในบ้าน โอ้
อะไร
บอกแค่ในบ้านโอปอเขาไม่รู้หรอกบอกบ้านมันก็แบบบ้านมันก็บ้านเหมือนกันหมดละ
บอกเลยว่าสภาพบ้านนี้ไม่ต่างกับ โดนถ่ายครึ่งเป็นอเวนเจอร์อะเหมือน
ฟาแลนด์ ทุกคนเราไม่ได้ปรับไอ้ NPC เกิดนะมันแล้วก็มันรกวุ่นวายแน่ๆโอปอหาพี่ไม่เจออีกเหรอ โอเคทุกคนไล่ไอ้โอปออีก30 วิ aungpao
อะไร
ตัวเองอย่าเองจุๆไว้นะเปา ทุกคนโอปอเขาหาเราไม่เจอ
เฮ้ยย่อดิ มาพี่เดีย อยู่ไหนอะ
เลย20 วิโอปอ
พี่เดียอยู่ไหน ตรงนั้นอะไม่ได้มันซ่อมไม่ได้แล้ว
พอพี่จะไปซ่อนในบ้านฝั่งแล้วกัน
เห็นแล้วนะเห็นแล้วเมื่อกี้
อ่ะ
เห็นอะไร
โอ้ย ย่อย่อย่อ
เห็นอะไร
ขอโทษด้วย
ก็บอกแล้วว่าตรงนั้นมันซ่อมไม่ได้
มึงไม่น่าออกมาเลยอันนี้อ่อนให้นะก็คือโอปอก็ชนะอยู่ดีหาเจอครบ2 คน
ต่อไปตาเปา
โอเคทุกคนรอบที่ 3นับเลย ทุกคนเรามีที่ดีๆที่จะซ่อนแล้วเราไปซ่อนในถ้ำดีกว่าพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
1 2 3 4
ทุกคน ขอไปซ่อนในเกาะนั้นนะ
อย่านับเร็วนะ
โอเคทุกคน aungpao เขาไปหยิบขนมอย่าปล่อยให้เครื่องดับเด้อไม่นั้นแล้วก็ตัวเองได้ไปคุยกับ รากมะม่วงแน่เปล่า ในเกมนะเฉพาะในเกมตัวเองได้ไปคุยกับรากมะม่วงในเกมแน่เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เครื่องดับอุ๊ยพี่จำมุกนี้มาจากใครเนี่ย พอเราจะซ่อน
เรมูล
ทุกคนตอนเราเปิดประตูเราก็ต้องแบบไอ้นี่หน่อยนะเหมือนมันลำบากอะ โอเคทุกคนเราก็ได้
เสร็จแล้ว
เอาเลย
เอาเลย
aungpao กินขนม
เดลลี่แม่
ระวังจะไม่มีสมาธิในการหา อย่าสปอนเซอร์เยลลี่นะ
เดลลี่โคตรเปรี้ยว
ไหน ซื้อมาจากไหน นี่คือยันลี่อะไรเนี่ย
เปรี้ยวอ่ะ
ทุกคน aungpao รีบหาได้แล้วเนี่ยทุกคนพี่จะไม่เห็นชื่อเปาเลยเปาคงจะอยู่ไกลพี่จะโอ้โหโอ้ไม่น่าออกมาเลยโอ้ไม่น่าออกมาเลยไม่น่าออกมาเลย ทุกคนเราว่าเราจะ เปิดปิดประตูให้หมดเลยดีกว่ามา ทุกคน มันเห็นเรามันเห็นเรา ทุกคนนี้เราซ่อนเนียนสุดแล้วนะ
เอากดบิ๊ก
ชุกี้ชุกี้
aungpao จงลืมพี่เดาวเซาพี่เดาวอยู่ตรงไหนโอเค คุณมันไม่เห็นแล้ว มันไม่น่าเสนอตัวออกไปเลย ไม่น่าออกไปนอกบ้านเลย
ชุกี้อยู่ไหนเหรอ ชุกี้
คุกกี้มันหมดไปแล้วอ่ะ
โอปอมาเล่นต่อเลยเราหรือเครื่องจะดับเนี่ย
นี่ทำคลิปอยู่ปะเนี่ย
พี่จะอัดอยู่สิเปาทำไมพี่จะไม่อัดทุกคนเดี๋ยว memory พี่จะเต็ม
ใบให้หน่อย
แบตเหลือ25
ใบให้หน่อย
ใบให้ก็ได้ พี่เดียไม่ได้อยู่เกาะหลักเพราะฉะนั้นเลิกหาเกาะหลักได้เลย อันนี้ไม่ได้ใบให้ใครเลยนะเป็นไม่ได้ใบชี้เฉพาะนะ เลิกหาที่เกาะที่เราเกิดไปหาเกาะอื่นเกาะแยก เอาแล้วเราไปใบ aungpao เขาเริ่มมาเกาะ ไอ้นี่แล้วฉะนั้นเราสบายหายห่วง สบายหายห่วง เฮ้ย ทุกคน aungpao เขาไปบ้าน มันขึ้นมาแล้ว aungpao รู้ได้ไงอะ รู้ได้ไงอะเปา ทุกคน aungpao เขารู้ได้ไงอะ เดี๋ยว aungpao เธอไม่ยุติธรรมเลยทูรู้ได้ไง ทุกคน aungpao เขารู้ได้ไงอะ aungpao อยู่ดีๆเดินมาแบบเฉยเลยเดินมาหน้าตาเฉยอยู่ดีๆเหมือนรู้ตำแหน่งพี่เดียวพี่เดียวอยู่ตรงนั้นนะ aungpao เห็นชื่อพี่เดียวเหรอ พี่เดียวกดย่อนะเปาเห็นชื่อพี่เดียวได้ไง
เอาปลาขายายามออกมาดีๆหรือยังออกมา
aungpao เขารู้ตำแหน่งทุกคนนะ aungpao ทุกคน aungpao เขารู้ตำแหน่งพวกเรารู้ตำแหน่งพวกเราทุกคนเลย เป็นเพราะ aungpao เขาใช้อะไรสักอย่างหรือเปล่านะ aungpao บอกมาเปาใช้อะไรนะ
ไม่ได้บอก
ถ้าหาโอปอเจอแสดงว่า aungpao เขาโกงแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมว่าเปาจะหาคนอื่นง่ายขนาดนั้นนะเปาอยู่ดีๆเดินมาหน้าตาเฉยเดินมาหาในบ้านที่พี่ไดอยู่เหมือนรู้ว่าพี่ไดอยู่ตรงนั้น เนี่ยรู้ได้ไงอะเปา ใช้อะไรเปาบอกมา ใช้อะไรบอกมา
ไม่ได้ใช้
ใช้อะไรบอกพี่เดมาทุกคนดูหน้าจอเปา
ไม่ เอ้ยนี่สนุกจังเว่าที่แกล้งคนที่แกล้งคน
aungpao แอบดู
ไม่ได้แอบ
ทุกคน aungpao เขาแอบดูเหรอ
ไม่ได้แอบ
เฮ้ยแล้ว aungpao รู้ได้ไงว่าพี่เดียถึงรู้ตำแหน่งทุกคนได้ไงเนี่ยเปาบอกมาว่าเปารู้ตำแหน่งทุกคนได้ไงบอกมาเดี๋ยวนี้
คิดแล้ว
ดูหน้าน้องดิดูหน้าคนชอบแกล้งคนอื่นดิ
ไม่บอก ไม่บอกแกล้งอะไรอ่ะ
ทุกคนดูหน้าดิ
แล้วหนูไม่รักนะ
โอปอค่ะพี่เปาเขาหาหนูเจอพวกพี่เปาเขาหาพวกเราเจอได้ไงคราวหน้า
อ่ะอ่อนให้ยอมให้เป็นอีกทีเลย
ไม่เอาไม่ต้องแล้วคลิปพี่เราจะ
ไม่
memory จะเต็ม
อ๋อ
โอเค aungpao บอก trick มาหาพี่เดียเจอได้ไงสัญญาพี่เดียจะแม่เอาไปลอกเลียนแบบเพราะว่าพี่เดียเป็นเจ้าของช่องต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง บอกมาเปา
ไม่บอก
aungpao ใช่ไหมนั้น aungpao จะเป็นคนขี้โกงนะ
ทำไมอ่ะ
คนขี้โกง
ทำไมอ่ะ
ก็ aungpao อะดิ ทำไมอยู่ดีๆเดินมาหาพี่เดียกับเดินเหมือนรู้ตำแหน่งพวกเราอะใช้แผนที่ไหมเนี่ยเปา
ฮะ
ใช้อะไรเปาบอกพี่เดียมา
ค้นตัวเลย
ยอมรับสารภาพมาใช้อะไร ถ้าไม่บอกดีๆ เตะ
มันมีอยู่แค่นี้ อ่ะ เอาไปเลย ขอร้องมันไม่เป็นไรจริงๆก็เปาก็
แล้วปอรู้ตำแหน่งพวกเราได้ไง
โอ้ยพี่เดคิดว่าเปาเป็นดีมหรือไง
โอ้ย aungpao อย่าพูดชื่อคนอื่นดิทุกคนอันนี้ อ่างเปา
เปาไม่รู้เปาไม่ได้เป็นคนทำเปาไม่รู้ก็เปารู้อ่ะ
aungpao รู้ได้ไงเปาบอกมาก่อนปกติ <coughs> ดูดีๆ เหมือนรู้อะอยู่ดีๆเดินมาที่บ้านนี้หน้าตาเฉยอยู่ดีๆเหมือนรู้ว่าพี่ได้อยู่ชั้น2ด้วยอะพอเห็นนี้ไม่แวะมองซ้ายมองขวาขึ้นชั้น2สถานเดียวแล้วก็มองมาที่ทางนี้สถานเดียว เปารู้ได้ไงเปาบอกมาบอกพี่เดียมา
ก็โปรแกรมเทคนิคของการซ่อนแอบไงพี่เดียไม่เคยเรียนรู้อ่ะพี่เดียไม่รู้จากการซ่อนแอบที่แท้จริงอ่ะพี่เดียไม่เคยเรียนรู้อ่ะพี่เดียต้องเรียนรู้จากประสบการณ์โอ้พี่เดียยังอ่อนหัดจากเด็กเลยนะเนี่ย
ทุกคน แล้ว aungpao รู้ตำแหน่งพี่เดียแล้วเปารู้ได้ไงว่าพี่เดียซ่อนตรงนี้แล้วอยู่ดีๆเดินเข้ามาเหมือนเห็นชื่อพี่เดียเปา เหมือนเห็นเปาเห็นชื่อพี่เดียยังไงก็ไม่รู้อะ แล้วเปาก็เห็นชื่อโอปอด้วยเปารู้ได้ไงเปาแอบดูหน้าจอเหรอ
เป็นเพราะประสบการณ์
พี่น้องเปาแอบดูหน้าจอพี่เดียโดยที่พี่เดียไม่รู้แน่ๆเลยโอ้ยทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเรื่องที่ทุกคนค้างคาใจก็คือ aungpao เขารู้เทคนิคได้ยังไงหรือว่าบางคนอาจจะไม่ค้างก็ อันนี้ก็ขอให้ค้างคาใจไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมีคำตอบอะไรจะบอกไปโอปอขาพี่เปาเขารู้ได้ไงอะเนาะใช่ไหมคะ โอปอว่าพี่เปาเขาใช้วิธีอะไรไหมอะ
ยำยำ
โอเคเขาไปแล้วอุ้ยทุกคนดูหน้าน้องดิดูหน้าดิโอ๊ยตีเป็นด้วย หนีตกโลกก่อน
เอาล่ะ
เอ้ยทุกคนขอตัวลาไปก่อนละค่ะ
เดี๋ยวใครนะ อยากกินไหม
aungpao เขาไปกินขนมกับน้องแล้วโอ้ยคราวหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะใช้วิธีโกงบ้างที่ aungpao ใช้ได้เลย เอาเลย